สวัสดีครับอยู่กับผมราชันบอลเต็งนะครับก่อนอื่นนะครับไปดูผลงานเมื่อคืนก่อนเลยครับผลงานบอลเต็ง VIP 3 คู่เมื่อคืนวันที่ 15 นะครับบินแรกนะครับเป็นตุรกีนะครับที่เปิดบ้านชนะลัตเวียนะครับ4-0 ทีเด็ดของราชันคู่นี้ต่อไปที่ตุรกีนะครับ2ควบครึ่งผลสรุปนะครับบินนี้บวกเต็มบินที่ 2 เป็นเวลนะครับที่เปิดบ้านชนะโครเอเชียนะครับ2-1 ทีเด็ดของราชันคู่นี้ต่อโครเอเชียครึ่งลูกนะครับผลสรุปบินนี้เสียเต็มนะครับและบินที่3นะครับเป็นโปแลนด์นะครับที่เปิดบ้านเสมอกับมอลโดวานะครับ1-1 ทีเด็ดของราชันคู่นี้รองไปที่มอลโดวานะครับ1ลูกครึ่งผลสรุปนะครับบินนี้น้ำล้นๆครับบวกเต็มส่วนหน้าช่องทาง YouTube เมื่อวานที่ให้ไว้ 6 คู่นะครับเข้าไป 3 และก็ตายไป 3 คู่แรกจอร์เจียเปิดบ้านพบไซปรัสครับคู่นี้เจ้าบ้านจอร์เจียต่อ1ลูกครึ่งเลยต่อไปที่เจ้าบ้านนะครับจบ 90 นาทีนะครับจอร์เจียชนะไซปรัสไป 4-0 คู่นี้เข้าเต็มครับคู่ที่ 2 สาธารณเช็กเปิดบ้านพบหมู่เกาะแฟโรครับคู่นี้เจ้าบ้านเช็คต่อ2ลูกครึ่งเลยต่อไปที่เจ้าบ้านนะครับจบ 90 นาทีนะครับเช็คชนะหมู่เกาะแฟโรไป 1-0 คู่นี้ตายนะครับคู่ที่ 3 นอร์เวย์เปิดบ้านพบสเปนครับคู่นี้สเปนบุกต่อครึ่งลูกเลยต่อไปที่สเปนนะครับจบ 90 นาทีนะครับสเปนบุกชนะนอร์เวย์ไป 1-0 คู่นี้เข้าเต็มครับคู่ที่ 4 เวลเปิดบ้านพบโครเอเชียครับคู่นี้โครเอเชียบุกต่อครึ่งลูกเลยต่อไปที่โครเอเชียนะครับจบ 90 นาทีเป็นเวลนะครับชนะโครเอเชียไป 2-1 คู่นี้ตายนะครับคู่ที่ 5 โปแลนด์เปิดบ้านพบมอลโดวาครับคู่นี้เจ้าบ้านโปแลนด์ต่อลูกควบครึ่งเลยรองไปที่มอลโดวานะครับจบ 90 นาทีนะครับคู่นี้เสมอกัน 1-1 คู่นี้เข้าเต็มนะครับและคู่ที่ 6 โรมาเนียเปิดบ้านพบอันดอร่าครับคู่นี้เจ้าบ้านโรมาเนียต่อ2ควบครึ่งเลยรองไปที่อันดอร่านะครับจบ 90 นาทีนะครับโรมาเนียชนะอันดอร่าไป 4-0 คู่นี้ตายนะครับสรุปผลงานบอลเต็ง VP 3 คู่วันนี้ก็กำไรเน้นๆครับก็ขอแสดงความยินดีกับสมาชิกในกลุ่มด้วยนะครับเมื่อคืนใครตามราชันก็รับทรัพย์ไปด้วยกันครับวันนี้จัดกันใหม่นะครับคัดเน้นๆเหมือนเดิมครับและนี่คือผลงานล่าสุดของราชันบอลเต็งนะครับตามที่ทุกท่านเห็นตรงนี้ได้เลย
และสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะครับสนใจจะรับที่เด็ดส่งตรงถึงมือถือทุกวันแบบนี้เนี่ยก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสมัครเข้ากลุ่ม VIP เป็นครอบครัวเดียวกันแบบฟรีๆได้เลยนะครับโดยแอดไปที่ @rbt1488 จำง่ายๆครับเพียงพิมพ์แอดนำหน้าตามด้วย rbt1488 หรือถ้าไม่ถนัดก็คลิกที่ลิงก์ที่แนบอยู่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับในกลุ่มเขามีบอลเต็งบอลสเต็ปเล่นกันทุกวันนำบอลสดเล่นกันทุกคู่การันตีทุกท่านได้มากกว่าเสียแน่นอนครับแล้วอยู่กันเป็นครอบครัวนะครับทางกลุ่มของเราไม่มีเก็บรายเดือนครับหากทุกท่านนะครับอยู่กลุ่มอื่นและเสียมากก็ได้นะครับลองเปิดใจมาเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะครับหรือถ้ายังตัดสินใจไม่ได้นะครับทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับและก่อนจะไปวิเคราะห์ฟุตบอลกันในวันนี้นะครับผมก็ฝากทุกท่านด้วยครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับทางช่อง YouTube Channel ราชันบอลเต็งกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปครับ
สำหรับวันนี้ก็วันจันทร์ที่ 16 ตุลาคมนะครับ 2566 วันนี้ก็ 6 คู่นะครับหยิบมาวิเคราะห์หน้าช่องทาง YouTube กันเหมือนเดิมนะครับบอลวันจันทร์นี้นะครับก็ยังคงเป็นทีมชาตินะครับศึกยูโร 2024 ลงเตะกันค่อนข้างหลายคู่เลยนะครับก็คัดมา 6 คู่นะครับมาวิเคราะห์หน้าช่องทาง YouTube ของราชันบอลเต็งกันครับคู่แรกเป็นอาเซอร์ไบจานนะครับเปิดบ้านพบออสเตรียคู่ที่ 2 เบลเยียมเปิดบ้านพบสวีเดนคู่ที่ 3 กรีซนะครับเปิดบ้านพบเนเธอร์แลนด์คู่ที่ 4 บอสเนียเปิดบ้านพบโปรตุเกสคู่ที่ 5 ลักซัมเบิร์กนะครับเปิดบ้านพบสโลวาเกียและคู่ที่ 6 ไอซ์แลนด์นะครับเปิดบ้านพบลิกเทนสไตน์ ไปกันที่คู่แรกในศึกยูโร 2024 นะครับเป็นการพบกันระหว่างอาเซอร์ไบจานนะครับเปิดสนามอารีนาเลสปูบลิก้านะครับต้อนรับการมาเยือนออสเตรียครับคู่นี้ลงเตะกันในเวลา 2 ทุ่มตามเวลาบ้านเรานะครับคู่นี้จะเป็นการเตะกันในกลุ่ม F ของศึกยูโร 2024 นะครับโดยปัจจุบันตอนนี้เจ้าบ้านอาเซอร์ไบจานนะครับอยู่อันดับที่ 4 ของตารางลงเล่นไป 5 นัดครับชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 ยิงเสีย 41 ผลต่างลบ 7 มี 4 คะแนนนะครับส่วนทีมเยือนออสเตรียนะครับตอนนี้รั้งรองจ่าฝูงของตารางอยู่อันดับที่ 2 ลงเล่น 6 นัดครับชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 1 ยิง 14 เสีย 7 ผลต่างบวก 7 มี 13 คะแนนนะครับสถิติ head to head 5 นัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันนะครับเป็นออสเตรียนะครับที่ทำได้ดีกว่าชัดเจนนะครับเอาชนะไป 4 ครั้งเสมอกัน 1 ครั้งและอาเซอร์ไบจานไม่เคยชนะออสเตรียได้เลยนะครับเกมล่าสุดออสเตรียเปิดบ้านชนะอาเซอร์ไบจาน 4-1 ส่วนเกมล่าสุดในบ้านอาเซอร์ไบจานนะครับเจอกันล่าสุดเมื่อปี 2011 นะครับเป็นอาเซอร์ไบจานนะครับที่เปิดบ้านแพ้ออสเตรีย 1-4 และฝั่งที่ทำกำไรได้มากกว่าก็จะเป็นออสเตรียนะครับ5นัดล่าสุดกินตังอาเซอร์ไบจานไปได้ 4 ครั้งคู่นี้เป็นบอลสูงนะครับเจอกัน5นัดล่าสุดจบสูงไป 3 ครั้งครับฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมสถิติการของอาเซอร์ไบจานนะครับชนะ 6 เสมอ 1 แพ้ 3 เข้าวินไป 7 จบเกมสูงไป 7 ในรายการยูโร 2024 เล่นไป 5 นัดนะครับชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 เกมแรกนะครับบุกไปแพ้ออสเตรีย 4-1 เกมที่ 2 บุกแพ้สวีเดน 5-0 เกมที่ 3 เปิดบ้านเสมอเอสโตเนีย 1-1 เกมที่4นะครับเปิดบ้านแพ้เบลเยียม 0-1 และนัดล่าสุดครับบุกไปเอาชนะเอสโตเนีย 0-2 ส่วนทางด้านออสเตรียนะครับฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมสถิติการชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 2 เข้าวินไป 5 จบเกมสูงไป 5 ฟอร์มในรายการยูโร 2024 เล่นไป 6 นัดนะครับชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 1 เกมแรกนะครับเปิดบ้านชนะอาเซอร์ไบจาน 4-1 เกมที่ 2 เปิดบ้านชนะเอสโตเนีย 2-1 เกมที่ 3 บุกไปเสมอเบลเยียมนะครับ 1-1 เกมที่ 4 เปิดบ้านชนะสวีเดน 2-0 เกมที่ 5 นะครับบุกไปเอาชนะสวีเดน 1-3 และนัดล่าสุดครับเปิดบ้านแพ้เบลเยียมนะครับ 2-3 ฟอร์มการยิงประตู 10 นัดล่าสุดครับอาเซอร์ไบจานยิง 16 เสีย 15 ผลต่างบวก 1 เฉลี่ยได้ 1.6 ลูกต่อเกมส่วนออสเตรียนะครับยิง 19 เสีย 11 ผลต่างบวก 8 เฉลี่ยได้ 1.9 ลูกต่อเกม 11 ตัวจริงในวันนี้นะครับเจ้าบ้านอาเซอร์ไบจานนะครับน่าจะใช้งานทูรัสไบรามอฟ โจสกุลดินิเยฟ รามิมเซเยฟ ส่วนออสเตรียนะครับวันนี้ใช้คอนราดไลเมอร์ ซาเวียชลาเกอร์ และคริสตอฟบอมกาสเนอร์นะครับออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในค่ำคืนนี้ครับสำหรับราคาแฮนดิแคปของเกมคู่นี้ครับเปิดมาราคาแรกให้ออสเตรียนะครับบุกต่อลูกควบครึ่งราคา 2-1 ลูกครึ่งโดยอัตราค่าน้ำผลตอบแทนของอาเซอร์ไบจานตอนนี้เป็นน้ำล้นนะครับจ่าย 1.07 ออสเตรียชนะจ่ายอยู่ที่ 0.74 ส่วนสูงต่ำโอเวอร์เดินนั้นราคาบนอยู่ที่ 2 ลูกครึ่งครบ3 ราคา 2 อยู่ที่ 2 ลูกครึ่งครับส่วนทางด้านราคา1คูณ2ในวันนี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้อาเซอร์ไบจานชนะจ่ายอยู่ที่ 7.36 ออสเตรียชนะจ่ายอยู่ที่ 1.31 และถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ 4.76 ครับแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะครับอาเซอร์ไบจานถ้ารองลูกครบครึ่งนะครับเจอ5นัดล่าสุดผ่านได้ 4 ครั้ง ส่วนออสเตรียนะครับถ้าต่อลูกครบครึ่งนะครับเจอ 2 ครั้งผ่านได้ 1 ครั้ง สูงใน rate 2ลูกครึ่งครบ3นะครับอาเซอร์ไบจานเจอราคานี้5นัดล่าสุดผ่านได้ 2 ครั้ง ส่วนออสเตรียนะครับสูง2ลูกครึ่งครบ3เจอ5นัดล่าสุดผ่านได้ 2 ครั้งครับต้องยอมรับเลยนะครับว่าทีมเยือนออสเตรียกับการรวมทีมครั้งนี้นะครับมีหลายนักเตะที่ไม่สามารถลงเล่นได้ นั่นทำให้ศักยภาพของทีมลดลงไปมากพอสมควรครับทว่าพวกเขายังมีดีพอที่จะคว้า 3 คะแนนได้อยู่ดีครับเพียงแต่คงไม่ถึงขั้นโหมหนักอัดใส่คู่แข่งมากขนาดนั้นครับประกอบกับทีมเยือนอาเซอร์ไบจานนะครับเพิ่งเอาชนะเอสโตเนีย 2-0 เรียกความมั่นใจกลับมาได้มากพอสมควรครับจริงอยู่นะครับที่การเจอกันครั้งแรกจะแพ้ยับแต่นัดนี้ก็น่าจะเน้นมากกว่าเดิมครับและการได้ลงบู๊ในรังเหย้าของตัวเองนะครับยิ่งกุมความได้เปรียบมากขึ้นครับเมื่อพิจารณาจากเรทภาพรวมของทั้ง2ฝ่ายนะครับแนะนำว่าอยู่ฝั่งรองนะครับประคองสกอร์รอรับทรัพย์ครับคู่นี้เลือกเชียร์เลือกลงทุนครับขอรองไปที่อาเซอร์ไบจานนะครับลูกควบครึ่งครับฟันธงคู่ที่เสมอกัน1-1 จัดไปครับ ไปกันที่คู่ที่ 2 ในศึกยูโร 2024 นะครับเป็นการพบกันระหว่างเบลเยียมนะครับเปิดสนามสตาร์รัวบาดูอินนะครับต้อนรับกันมาเยือนสวีเดนครับคู่นี้จะลงเตะกันในเวลา 1:45 ตามเวลาบ้านเรานะครับคู่นี้ก็เป็นการเตะกันในกลุ่ม I ของศึกยูโร 2024 นะครับโดยปัจจุบันตอนนี้เจ้าบ้านเบลเยียมเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับอยู่อันดับที่ 1 ลงเล่นไป 6 นัดครับชนะ 5 เสมอ 1 แพ้ 0 ยิง 16 เสีย 3 ผลต่างบวก 13 มี 16 คะแนนนะครับส่วนสวีเดนตอนนี้รั้งอันดับที่ 3 ของตารางลงเล่นไป 5 นัดครับชนะ 2 เสมอ 0 แพ้ 3 ยิง 11 เสีย 8 ผลต่างบวก 3 มี 6 คะแนนนะครับสถิติ Head to Head คู่นี้เคยเจอกัน 3 ครั้งเป็นเบลเยียมบุกชนะทั้ง 3 ครั้งเลยครับเกมแรกอุ่นเครื่องเมื่อปี 2014 ครับสวีเดนเปิดบ้านแพ้เบลเยียม 0-2 เกมที่ 2 ในศึกยูโรปี 2016 นะครับเป็นเบลเยียมนะครับบุกชนะสวีเดน 0-1 และนัดล่าสุดครับเบลเยียมบุกชนะสวีเดน 0-3 และ 3 นัดที่เจอกันนะครับเบลเยียมกินตังได้ทุกนัดเลยครับฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมทุกการของเบลเยียมนะครับชนะ 7 เสมอ 2 แพ้ 1 เข้าวินไป 5 จบเกมสูงไป 4 ในรายการยูโร 2024 เล่นไป 6 นัดนะครับชนะ 5 เสมอ 1 ไม่เคยแพ้ใครเกมแรกนะครับบุกไปชนะสวีเดน 0-3 เกมที่ 2 เปิดบ้านเสมอออสเตรีย 1-1 เกมที่ 3 บุกไปชนะเอสโตเนียนะครับ 0-3 เกมที่ 4 บุกชนะอาเซอร์ไบจาน 0-1 เกมที่ 5 นะครับเปิดบ้านชนะเอสโตเนีย 5-0 และนัดล่าสุดครับบุกไปชนะออสเตรียนะครับ 2-3 ส่วนสวีเดนนะครับฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมทุกการชนะ 7 เสมอ 0 แพ้ 3 เข้าวินไป 6 จบเกมสูงไป 7 เกมล่าสุดอุ่นเครื่องนะครับเปิดบ้านชนะมอลโดวา 3-1 ฟอร์มในรายการยูโร 2024 เล่นไป 5 นัดครับชนะ 2 เสมอ 0 แพ้ 3 เกมแรกเปิดบ้านแพ้เบลเยียม 0-3 เกมที่ 2 เปิดบ้านถล่มอาเซอร์ไบจาน 5-0 เกมที่3นะครับบุกไปแพ้ออสเตรียนะครับ 2-0 เกมที่4นะครับบุกไปถล่มเอสโตเนียนะครับ 0-5 และนัดล่าสุดครับเปิดบ้านแพ้ออสเตรียนะครับ 1-3 ฟอร์มการยิงประตู 10 นัดล่าสุดกับเบลเยียมยิง 20 เสีย 7 ผลต่างบวก 13 เฉลี่ยได้ 2 ลูกต่อเกม ส่วนสวีเดนนะครับยิง 24 เสีย 11 ผลต่างบวก 13 เฉลี่ยได้ 2.4 ลูกต่อเกม 11 ตัวจริงในวันนี้นะครับเจ้าบ้านเบลเยียมน่าจะใช้งานโยรีติลมอง เจเรมี่โดกู โรเมโลลูกากู ส่วนสวีเดนนะครับวันนี้ส่งเจสเปอร์คาสัน เดยันคูลูเซฟสกี้ และวิกเตอร์เคลสันนะครับออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในค่ำคืนนี้ครับสำหรับราคาแฮนดิแคปของเกมคู่นี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้เบลเยียมนะครับต่อ 1 ลูกราคา 2 ครึ่งกับลูก โดยอัตราค่าน้ำผลตอบแทนของเบลเยียมตอนนี้เป็นน้ำลดนะครับจ่าย 1.04 เบลเยียมชนะจ่ายอยู่ที่ 0.77 ส่วนสูงต่ำโอเวอร์เดินนั้นราคาบนอยู่ที่ 2 ลูกครึ่ง ราคา 2 อยู่ที่ 2 ลูกครึ่งครบ3ครับส่วนทางด้านราคา1คูณ2ในวันนี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้เบลเยียมชนะจ่ายอยู่ที่ 1.58 สวีเดนชนะจ่ายอยู่ที่ 4.56 และถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ 3.82 ครับแฮนดิแคปไปเชียร์ย้อนหลังนะครับเบลเยียมถ้าต่อ 1 ลูกครับเจอ5นัดล่าสุดไม่เคยผ่านได้เลยนะครับเสมอไป 2 ครั้ง ส่วนสวีเดนนะครับถ้ารอง1ลูกนะครับเจอ5นัดล่าสุดผ่านได้2ครั้ง สูงในเรท2ลูกครึ่งนะครับเบลเยียมเจอราคานี้5นัดล่าสุดผ่านได้3ครั้ง ส่วนสวีเดนนะครับสูง2ลูกครึ่งเจอ5นัดล่าสุดผ่านได้2ครั้งครับเจ้าบ้านเบลเยียมครับแม้ว่าแมตช์ล่าสุดจะค่อนข้างทุรักทุเลในการเอาชนะออสเตรีย3-2 แต่สิ่งที่พวกเขาทำได้ดีต่อเนื่องก็คือการเก็บชัยและการลั่นไกหลังชนะรวด4นัดท้ายในรายการนี้และกดไปหน่อๆอีก12ประตูต้องบอกเลยว่าโรเมโลลูกากูในเสื้อทีมชาติจะเก่งเป็นพิเศษครับส่วนทางกับทีมเยือนสวีเดนนะครับที่ผลงานช่วงนี้เอาแน่นอนไม่ได้นะครับด้วยการชนะ2และแพ้3จาก5นัดที่ลงเตะในรายการนี้นะครับและโดนทะลวงแนวรับยับเยินไปอีก8ลูกแถม2นัดที่เก็บชัยได้ก็คือการถล่มอาเซอร์ไบจานกับเอสโตเนีย5-0ทั้ง2เกมเลยนะครับก็คงจะเอามาเทียบวัดอะไรกันไม่ได้ครับและเชื่อว่าน่าจะโดนเจ้าถิ่นที่กำลังเครื่องติดแบบนี้นะครับบทเอาชนะไปได้แบบไม่ยากครับคู่นี้เลือกเชียร์เลือกลงทุนครับขอต่อไปที่เบลเยียมนะครับในเรทครึ่งกบลูกครับฟันธงเบลเยียมชนะสวีเดน2-0จัดไปครับไปกันที่คู่ที่3ในศึกยูโร 2024 นะครับเป็นการพบระหว่างกรีซนะครับเปิดสนาม OPAP Arena นะครับต้อนรับการมาเยือนเนเธอร์แลนด์ครับคู่นี้จะลงเตะกันในเวลา 1:45 ตามเวลาบ้านเรานะครับคู่นี้จะเป็นการเตะกันในกลุ่ม B ของศึกยูโร 2024 นะครับโดยปัจจุบันตอนนี้เจ้าบ้านกรีซนะครับรั้งรองจ่าฝูงของตารางอยู่อันดับที่2ลงเล่นไป6นัดครับชนะ4เสมอ0แพ้2ยิง12เสีย5ผลต่างบวก7มี12คะแนนนะครับส่วนทางด้านเนเธอร์แลนด์นะครับตอนนี้รั้งอันดับที่3ของตารางลงเล่นไป5นัดครับชนะ3เสมอ0แพ้2ยิง9เสีย7ผลต่างบวก2มี9คะแนนครับสถิติที่ตัวคู่นี้เคยเจอกัน3ครั้งนะครับเป็นเนเธอร์แลนด์ที่ทำได้ดีกว่านะครับเอาชนะไป2ครั้งและกรีซชนะได้1ครั้งเกมล่าสุดกับเนเธอร์แลนด์เปิดบ้านชนะกรีซ3-0ส่วนเกมล่าสุดที่กรีซชนะนะครับเป็นการเตะกันในอุ่นเครื่องในปี 2016 นะครับเป็นกรีซนะครับที่บุกเอาชนะเนเธอร์แลนด์ได้1-2และ3นัดที่เจอกันนะครับเนเธอร์แลนด์กินตังกรีซไปได้2ครั้งคู่นี้เป็นบอลสูงนะครับเจอกัน3ครั้งไม่ต่ำกว่า3เมตรครับฟอร์ม10นัดล่าสุดรวมทุกการของกรีซนะครับชนะ5เสมอ2แพ้3เข้าวินไป6จบเกมสูงไป6ในรายการยูโร 2024 เล่นไป6นัดนะครับชนะ4เสมอ0แพ้2เกมแรกนะครับบุกไปชนะยิบรอลตาร์0-3เกมที่2เปิดบ้านชนะไอซ์แลนด์2-1เกมที่3บุกแพ้ฝรั่งเศสนะครับ1-0เกมที่4บุกไปแพ้เนเธอร์แลนด์3-0เกมที่5นะครับเปิดบ้านชนะยิบรอลตาร์5-0และนัดล่าสุดนะครับบุกไปเอาชนะไอซ์แลนด์นะครับ0-2ส่วนเนเธอร์แลนด์นะครับฟอร์ม10นัดล่าสุดรวมทุกการชนะ5เสมอ2แพ้3เข้าวินไป4จบเกมสูงไป8และรายการยูโร 2024 เล่นไป5นัดนะครับชนะ3เสมอ0แพ้2เกมแรกนะครับบุกแพ้ฝรั่งเศส4-0เกมที่2เปิดบ้านชนะยิบรอลตาร์3-0เกมที่3นะครับเปิดบ้านชนะกรีซ3-0เกมที่4บุกไปชนะไอซ์แลนด์1-2และนัดล่าสุดครับเปิดบ้านแพ้ฝรั่งเศสนะครับ1-2ฟอร์มการยิงประตู10นัดล่าสุดครับกรีซยิง18เสีย10ผลต่างบวก8เฉงได้ 1.8 ลูกต่อเกมส่วนเนเธอร์แลนด์นะครับยิง20เสีย15ผลต่างบวก5เฉงได้2ลูกต่อเกม11ตัวจริงในวันนี้นะครับเจ้าบ้านกรีซน่าจะงานคอนสแตนตินอสซิมิกัสจอร์จอสมาซูรัสจอร์จิโอจาคูมาคิสส่วนเนเธอร์แลนด์นะครับวันนี้ส่งคูรินชีฮาร์ดแมนชาบี้ไซมอนและวูดเวคคอร์สนะครับออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับคืนนี้ครับสำหรับเรทราคาแฮนดิแคปของเกมคู่นี้นะครับเปิดมาราคาให้เนเธอร์แลนด์นะครับบุกต่อครึ่งลูกราคา2ปปอัตราค่าน้ำผลตอบแทนนะครับกรีซชนะจ่ายอยู่ที่ 0.87 เนเธอร์แลนด์ชนะจ่ายอยู่ที่ 0.94 ส่วนสูงตามโอเวอร์เดินนั้นราคาบนอยู่ที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งราคา2อยู่ที่2ลูกครึ่งครับส่วนด้านราคา1คูณ2ในวันนี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้กรีซชนะจ่ายอยู่ที่ 3.44 เนเธอร์แลนด์ชนะจ่ายอยู่ที่ 1.95 และถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ 3.17 ครับแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะครับกรีซถ้ารองครึ่งลูกนะครับเจอ 2 ครั้งผ่านได้ 1 ครั้ง ส่วนเนเธอร์แลนด์นะครับถ้าต่อครึ่งลูกเจอ5นัดล่าสุดผ่านได้ 1 ครั้ง สูงในเรท2ลูกควบ2ครึ่งนะครับกรีซเจอราคานี้5นัดล่าสุดผ่านได้ 2 ครั้ง ส่วนเนเธอร์แลนด์นะครับสูง2ลูกควบ2ครึ่งนะครับเจอ5นัดล่าสุดผ่านได้ 3 ครั้งครับเกมนี้นะครับเป็นศึกชิงอันดับที่ 2 ของตารางกลุ่มที่เข้มข้นมากๆครับเจ้าถิ่นกรีซครับสถานการณ์ปัจจุบันของพวกเขารั้งรองจ่าฝูงของกลุ่มเกมนี้เตรียมเปิดบ้านรอรับการเยือนของเนเธอร์แลนด์ทีมอันดับที่ 3 ที่ตามหลังอยู่ 3 แต้มเกมนี้จึงเข้มข้นสำหรับทั้งคู่นะครับเรทราคาเปิดออกมาให้ฮอลแลนด์นะครับเป็นฝ่ายบุกมาต่อครึ่งลูกแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับเพราะมองว่าเนเธอร์แลนด์แข็งแกร่งกว่ากรีซนะครับระบบทีมก็ดีกว่าเยอะแถมแนวรุกก็อันตรายมากๆนะครับเกมนี้เลยมองว่าน่าจะสูสีแต่สุดท้ายแล้วเนเธอร์แลนด์น่าจะเป็นฝ่ายกำชัยไปได้ในเกมนี้ครับคู่นี้เลือกเชียร์เลือกลงทุนครับขอต่อเนเธอร์แลนด์นะครับครึ่งลูกครับฟันธงเนเธอร์แลนด์ชนะกรีซ2-1 จัดไปครับไปกันที่คู่ที่ 4 ในศึกยูโร 2024 นะครับจะเป็นการพบกันระหว่างบอสเนียนะครับเปิดสนามบิลิโนโพเย่นะครับต้อนรับการเยือนโปรตุเกสครับคู่นี้จะลงเตะกันในเวลา 1:45 ตามเวลาบ้านเรานะครับคู่นี้จะเป็นการเตะกันในกลุ่ม J ของศึกยูโร 2024 นะครับโดยปัจจุบันตอนนี้เจ้าบ้านบอสเนียนะครับรั้งอันดับที่ 4 ของตารางลงเล่นไป 7 นัดครับชนะ 3 เสมอ 0 แพ้ 4 ยิง 7 เสีย 9 ผลต่างลบ 2 มี 9 คะแนนนะครับส่วนทีมเยือนโปรตุเกสนะครับเป็นจ่าฝูงของตารางลงเล่นไป 7 นัดครับชนะ 7 เสมอ 0 แพ้ 0 ยิง 27 เสีย 2 ผลต่างบวก 25 มี 21 คะแนนนะครับสถิติ head to head 5นัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันนะครับเป็นโปรตุเกสที่ทำได้ดีกว่าชัดเจนนะครับเอาชนะไป 4 ครั้งเสมอกัน 1 ครั้งและบอสเนียไม่เคยชนะโปรตุเกสได้เลยนะครับเกมล่าสุดครับโปรตุเกสเปิดบ้านชนะบอสเนีย 3-0 ส่วนเกมล่าสุดในบ้านบอสเนียนะครับเจอกันล่าสุดเมื่อปี 2011 นะครับคู่นี้เสมอกัน 0-0 และฝั่งที่ทำกำไรได้มากกว่าเป็นโปรตุเกสนะครับ5นัดล่าสุดกินตังบอสเนียไปได้ 3 ครั้งคู่นี้เป็นบอลต่ำนะครับเจอกัน5นัดล่าสุดจบต่ำไป 3 ครั้งครับฟอร์ม 10 นัดล่าสุดล้มทุกการของบอสเนียนะครับชนะ 5 เสมอ 0 แพ้ 5 เข้าวินไป 3 จบเกมสูงไป 3 ฟอร์มในรายการยูโร 2024 เล่นไป 7 นัดนะครับชนะ 3 เสมอ 0 แพ้ 4 เกมแรกเปิดบ้านชนะไอซ์แลนด์ 3-0 เกมที่ 2 บุกแพ้สโลวาเกีย 2-0 เกมที่ 3 บุกไปแพ้โปรตุเกส 3-0 เกมที่ 4 เปิดบ้านแพ้ลักเซมเบิร์ก 0-2 เกมที่ 5 เปิดบ้านชนะลิกเทนสไตน์ 2-1 เกมที่ 6 บุกไปแพ้ไอซ์แลนด์ 1-0 และนัดล่าสุดนะครับบุกไปชนะลิกเทนสไตน์นะครับ 0-2 ส่วนโปรตุเกสนะครับฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมทุกการชนะ 8 เสมอ 0 แพ้ 2 เข้าวินไป 4 จบเกมสูงไป 5 ในรายการยูโร 2024 เล่น 7 นัดครับชนะรวดทั้ง 7 เกม เกมแรกเปิดบ้านชนะลิกเทนสไตน์ 4-0 เกมที่ 2 บุกไปชนะลักเซมเบิร์ก 0-6 เกมที่ 3 เปิดบ้านชนะบอสเนีย 3-0 เกมที่ 4 บุกไปชนะไอซ์แลนด์นะครับ 0-1 เกมที่ 5 บุกชนะสโลวาเกีย 0-1 เกมที่ 6 เปิดบ้านถล่มลักเซมเบิร์ก 9-0 และนัดล่าสุดครับเปิดบ้านชนะสโลวาเกีย 3-2 ฟอร์มการยิงประตู 10 นัดล่าสุดครับบอสเนียยิง 12 เสีย 15 ผลต่างลบ 3 เฉลี่ยได้ 1.2 ลูกต่อเกมส่วนโปรตุเกสนะครับยิง 34 เสีย 6 ผลต่างบวก 28 เฉลี่ยได้ 3.4 ลูกต่อเกม 11 ตัวจริงในวันนี้นะครับเจ้าบ้านบอสเนียน่าจะงานมิลาเลมบานิส เออร์เมดินเดมิโรวิส เอดินเซโกส่วนโปรตุเกสนะครับวันนี้ใช้บรูโน่ เฟอร์นันเดส คริสเตียโน โรนัลโด และกอนซาโล รามอสนะครับออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในค่ำคืนนี้ครับสำหรับเรทราคาแฮนดิแคปของเกมคู่นี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้โปรตุเกสนะครับบุกต่อ 1 ลูกราคา2ครึ่งลูกอัตราค่าน้ำผลตอบแทนนะครับบอสเนียชนะจ่ายอยู่ที่ 0.97 โปรตุเกสชนะจ่ายอยู่ที่ 0.84 ส่วนสูงต่ำโอเวอร์เดินนั้นราคาบนอยู่ที่2ลูกครึ่งราคา 2 อยู่ที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งครับส่วนทางด้านราคา1คูณ2ในวันนี้นะครับเปิดมาราคาแรกบอสเนียชนะจ่ายอยู่ที่ 1.32 โปรตุเกสชนะจ่ายอยู่ที่ 1.51 และถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ 3.82 ครับแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะครับบอสเนียถ้ารอง 1 ลูกนะครับเจอ 1 ครั้งผ่านไม่ได้นะครับเป็นการเปิดบ้านแพ้ฝรั่งเศส 0-1 ส่วนโปรตุเกสนะครับถ้าต่อ 1 ลูกนะครับเจอ5นัดล่าสุดก็ผ่านไม่ได้นะครับเสมอไป 2 ครั้ง สูงในเลท2ลูกขึ้นครับบอสเนียเจอราคานี้5นัดล่าสุดผ่านได้ 1 ครั้ง ส่วนโปรตุเกสนะครับสูง2ลูกครึ่งเจอ5นัดล่าสุดผ่านได้ 2 ครั้งครับเจ้าบ้านบอสเนียนะครับนัดล่าสุดเอาชนะทีมบวยลิกเทนสไตน์2-0 ทั้งที่สร้างโอกาสได้เพียบนะครับยิง 27 เข้ากรอบ 11 ขณะที่คู่แข่งนะครับ90 นาทีได้โอกาส 3 ครั้งยิงเข้ากรอบ 1 ส่วนทางด้านโปรตุเกสนะครับนัดล่าสุดเปิดบ้านเฉือนเอาชนะสโลวาเกียหวุดหวิด 3-2 ที่พวกเขาเสียประตูที่ 2 ก่อนหมดเวลา 10 นาทีนะครับเป็นเกมที่โปรตุเกสสร้างโอกาสได้เพียบนะครับยิง 25 เข้ากรอบ 12 ซึ่งชัยชนะล่าสุดช่วยให้โปรตุเกสนะครับปิดจ็อบได้ไปยูโร 2024 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจึงไม่จำเป็นต้องโหมเต็มสูบให้เสี่ยงบาดเจ็บตามฟอร์มเป็นโปรตุเกสที่แน่นอนกว่า อย่างไรก็ตามบอสเนียที่ยังต้องเต็มที่เพื่อเข้ารอบความตั้งใจมีมากกว่าน่าจะเป็นตัวช่วยให้พวกเขามีแต้มในวันนี้ครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เลือกเชียร์เลือกลงทุนครับขอรองบอสเนียนะครับในเลท1ลูกครับฟันธงคู่นี้เสมอกัน1-1 จัดไปครับ ไปกันที่คู่ที่ 5 ในศึกยูโร 2024 นะครับเป็นการพบกันระหว่างลักเซมเบิร์กนะครับเปิดสนามสตาร์เดอะลักเซมเบิร์กนะครับต้อนรับการเยือนสโลวาเกียครับคู่นี้จะลงเตะกันในเวลา 1:45 ตามเวลาบ้านเรานะครับคู่นี้จะเป็นอีกหนึ่งคู่ในกลุ่ม I ของศึกยูโร 2024 นะครับโดยปัจจุบันตอนนี้เจ้าบ้านลักเซมเบิร์กนะครับรั้งอันดับที่ 3 ของตารางลงเล่นไป 7 นัดครับชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 2 ยิง 8 เสีย 11 ผลต่างลบ 9 มี 11 คะแนนนะครับส่วนสโลวาเกียนะครับตอนนี้เป็นรองจ่าฝูงรั้งอันดับที่ 2 ของตารางลงเล่นไป 7 นัดครับชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 2 ยิง 10 เสีย 5 ผลต่างบวก 5 มี 13 คะแนนนะครับสถิติ head to head 5 นัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันนะครับเป็นสโลวาเกียที่ทำได้ดีกว่านะครับเอาชนะไป 3 ครั้งเสมอกัน 1 ครั้งและลักเซมเบิร์กชนะได้ 1 ครั้งเกมล่าสุดสโลวาเกียเปิดบ้านเสมอลักเซมเบิร์ก 0-0 ส่วนในบ้านลักเซมเบิร์กนะครับที่เจอกันล่าสุดในศึกยูโรเมื่อปี 2015 นะครับเป็นลักเซมเบิร์กนะครับที่เปิดบ้านแพ้สโลวาเกีย 2-4 และฝั่งที่ทำกำไรได้มากกว่าเป็นสโลวาเกียนะครับ5นัดล่าสุดกินตังลักเซมเบิร์กไปได้ 3 ครั้งคู่นี้ผมมองว่าเป็นบอลสูงนะครับเจอกัน5นัดล่าสุดไม่ต่ำกว่า3นะครับจะมีแค่เกมเดียวก็คือเกมล่าสุดนะครับที่จบ 0-0 ฟอร์ม10นัดล่าสุดรวมสถิติการของลักเซมเบิร์กนะครับชนะ3เสมอ4แพ้3เข้าวินไป5จบเกมสูงไป4ในรายการยูโร 2024 เล่นไป 7 นัดนะครับชนะ3เสมอ2แพ้2เกมแรกบุกเสมอสโลวาเกีย 0-0 เกมที่ 2 เปิดบ้านแพ้โปรตุเกส 0-6 เกมที่3นะครับเปิดบ้านชนะลิกเทนสไตน์ 2-0 เกมที่ 4 บุกไปเอาชนะบอสเนีย 0-2 เกมที่5นะครับเปิดบ้านชนะไอซ์แลนด์ 3-1 เกมที่ 6 บุกไปแพ้โปรตุเกส 9-0 และนัดล่าสุดครับบุกไปเสมอไอซ์แลนด์นะครับ 1-1 ส่วนทางด้านสโลวาเกียนะครับฟอร์ม10 นัดล่าสุดล้มสถิติการชนะ4เสมอ4แพ้2เข้าวินไป5จบเกมสูงไป3ในรายการยูโร 2024 เล่น 7 นัดนะครับชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 2 เกมแรกนะครับเปิดบ้านเสมอลักเซมเบิร์ก 0-0 เกมที่ 2 เปิดบ้านชนะบอสเนีย 2-0 เกมที่ 3 บุกไปชนะไอซ์แลนด์ 1-2 เกมที่ 4 บุกชนะลิกเทนสไตน์ 0-1 เกมที่ 5 นะครับเปิดบ้านแพ้โปรตุเกส 0-1 เกมที่ 6 นะครับเปิดบ้านชนะลิกเทนสไตน์ 3-0 และนัดล่าสุดนะครับบุกไปแพ้โปรตุเกสนะครับ 3-2 ฟอร์มการยิงประตู 10 นัดล่าสุดกับลักเซมเบิร์กยิง 10 เสีย 20 ผลต่างลบ 10 เฉลี่ยได้ 1 ลูกต่อเกม ส่วนสโลวาเกียนะครับยิง 13 เสีย 8 ผลต่างบวก 5 เฉลี่ยได้ 1.3 ลูกต่อเกม 11 ตัวจริงในวันนี้นะครับเจ้าบ้านลักเซมเบิร์กน่าจะใช้งานเลอันโดบาเรโรคริสโตเฟอร์มาติน ดาเนลซินานีส่วนสโลวาเกียนะครับวันนี้ส่งเดวิดเฮนโคออนเดรสดูดาและสตานิสลาฟโลบอสกานะครับออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในค่ำคืนนี้ครับสำหรับเรทราคาแฮนดิแคปของเกมคู่นี้นะครับเปิดมาราคาแรกก็สโลวาเกียนะครับบุกต่อปอราคา2ครึ่งลูกโดยอัตราค่าน้ำผลตอบแทนของลักเซมเบิร์กตอนนี้เป็นน้ำล้นนะครับจ่าย 1.05 สโลวาเกียชนะจ่ายอยู่ที่ 0.76 ส่วนสูงต่ำโอเวอร์เดินนั้นราคาบนอยู่ที่ 2 ลูกราคา 2 อยู่ที่ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่งครับส่วนทางด้านราคา1คูณ2ในวันนี้นะครับเปิดมาราคาให้ลักเซมเบิร์กชนะจ่ายอยู่ที่ 3.02 สโลวาเกียชนะจ่ายอยู่ที่ 2.15 และถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ 3.1 เท่าครับแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะครับลักเซมเบิร์กถ้ารองในเรทปอนะครับเจอ5นัดล่าสุดผ่านได้ 3 ครั้งส่วนสโลวาเกียนะครับถ้าต่อปอเจอ5นัดล่าสุดผ่านได้ 3 ครั้งเช่นกันสูงในเรท2ลูกควบ2ลูกขึ้นครับลักเซมเบิร์กเจอราคานี้5นัดล่าสุดผ่านได้ 3 ครั้งส่วนสโลวาเกียนะครับสูง2ลูกควบ2ลูกครึ่งเจอ5นัดล่าสุดผ่านได้ 2 ครั้งครับเจ้าบ้านลักเซมเบิร์กนะครับยกระดับทีมขึ้นมาได้ดีนะครับหลังเก็บชัยชนะได้ถึง3ใน 5 นัดที่ผ่านมาและแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวให้กับโปรตุเกสรวมถึงชนะในรังต่อเนื่องมา2แมตช์ยิงไป5เสียแค่ลูกเดียวนะครับขณะที่สโลวาเกียนะครับอาจจะเสียท่าถึง2ใน3เกมหลังทว่าก็พลาดท่าต่อฝอยทองทั้ง2เกมเช่นกันครับแถมนัดล่าสุดครับออกไปแพ้บุตรบิด2-3 ประกอบกับเป็นการพ่ายนอกรังแค่ครั้งเดียวตลอด3เกมล่าสุดนอกจากนั้นนะครับ3นัดที่ทีมเยือนบุกมาเยือนสังเวียนแห่งนี้ก็ชนะไปถึง2ดังนั้นชั่งน้ำหนักแล้วนะครับยังให้เครดิตไปทางสโลวาเกียนะครับมุมเบียดเก็บ3แต้มมีสูงครับคู่นี้เลือกเชียร์เลือกลงทุนครับขอต่อสโลวาเกียนะครับในเรทปอปอครับฟันธงสโลวาเกียบุกชนะลักเซมเบิร์ก2-1จัดไปครับ และคู่ที่ 6 คู่สุดท้ายในวันนี้ในศึกยูโร 2024 เป็นการพบระหว่างไอซ์แลนด์นะครับเปิดสนามเรากระดานสโลวูนะครับต้อนรับการมาเยือนลิกเทนสไตน์ครับคู่นี้จะลงเตะกันในเวลา 01:45 ตามเวลาบ้านเรานะครับคู่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ในกลุ่ม J ของศึกยูโร 2024 นะครับโดยปัจจุบันตอนนี้เจ้าบ้านไอซ์แลนด์นะครับรั้งอันดับที่ 5 ของตารางลงเล่นไป 7 นัดครับชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 4 ยิง 11 เสีย 10 ผลต่างบวก 1 มี 7 คะแนนนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนลิกเทนสไตน์นะครับตอนนี้เป็นบ๊วยของกลุ่มอยู่อันดับที่ 6 ลงเล่นไป 7 นัดครับชนะ0เสมอ 0 แพ้ 7 ยิง 1 เสีย 21 ผลต่างลบ 20 มี 0 คะแนนนะครับสถิติ head to head 5นัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันนะครับเป็นไอซ์แลนด์นะครับที่เหนือกว่าชัดเจนเลยนะครับเอาชนะไป 4 ครั้งเสมอกัน 1 ครั้งและลิกเทนสไตน์ไม่เคยชนะไอซ์แลนด์ได้เลยนะครับเกมล่าสุดลิกเทนสไตน์เปิดบ้านแพ้ไอซ์แลนด์0-7 ส่วนเกมล่าสุดในบ้านไอซ์แลนด์นะครับเจอกันล่าสุดเมื่อปี 2011 ในศึกเวิลด์คัพนะครับเป็นไอซ์แลนด์นะครับที่เปิดบ้านชนะลิกเทนสไตน์4-0 และฝั่งที่ทำกำไรได้มากกว่าเป็นไอซ์แลนด์นะครับ5นัดล่าสุดกินตังลิกเทนสไตน์ไปได้ 4 ครั้งคู่นี้เป็นบอลสูงนะครับเจอกัน5นัดล่าสุดจบสูงไป 4 ครั้งครับฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมทริการของไอซ์แลนด์ชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ 5 เข้าวินไป 2 จบเกมสูงไป 5 ในรายการยูโร 2024 เล่นไป 7 นัดครับชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 4 เกมแรกนะครับบุกแพ้บอสเนีย 3-0 เกมที่ 2 บุกเอาชนะลิกเทนสไตน์ 0-7 เกมที่ 3 นะครับเปิดบ้านแพ้สโลวาเกีย 1-2 เกมที่ 4 เปิดบ้านแพ้โปรตุเกส 0-1 เกมที่ 5 บุกแพ้ลักเซมเบิร์กนะครับ 3-1 เกมที่ 6 เปิดบ้านชนะบอสเนีย 1-0 และนัดล่าสุดครับเปิดบ้านเสมอลักเซมเบิร์กนะครับ 1-1 ส่วนลิกเทนสไตน์นะครับฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมทุกการไม่เคยชนะใครและก็ไม่เสมอใครแพ้รวดทั้ง 10 นัดเข้าวินไป 5 จบเกมสูงไป 1 ในรายการยูโร 2024 เล่นไป 7 นัดแพ้รวดเกมแรกบุกแพ้โปรตุเกส 0-4 เกมที่ 2 เปิดบ้านแพ้ไอซ์แลนด์ 0-7 เกมที่ 3 บุกแพ้ลักเซมเบิร์ก 2-0 เกมที่4นะครับเปิดบ้านแพ้สโลวาเกีย 0-1 เกมที่5นะครับบุกแพ้บอสเนีย 2-1 เกมที่ 6 บุกแพ้สโลวาเกีย 3-0 และนัดล่าสุดครับเปิดบ้านแพ้บอสเนีย 2 ฟอร์มการยิงประตู 10 นัดล่าสุดกับไอซ์แลนด์ยิง 14 เสีย 14 ผลต่างเป็น 0 เฉลี่ยได้ 1.4 ลูกต่อเกม ส่วนลิกเทนสไตน์นะครับยิง 1 เสีย 27 ผลต่างลบ 26 เฉลี่ยได้ 0.1 ลูกต่อเกม 11 ตัวจริงในวันนี้นะครับเจ้าบ้านไอซ์แลนด์น่าใช้งานอาร์เนอร์อิงวีทอนสันอาร์เนอร์ซิเกอร์สันออเรออสการสันส่วนลิกเทนสไตน์นะครับวันนี้ใช้มาเซลบูเชล อารอนเซเลและเดนิสลาโนวิชนะครับออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในค่ำคืนนี้ครับสำหรับ rate ราคาแฮนดิแคปของเกมคู่นี้ครับเปิดมาให้ไอซ์แลนด์เจ้าบ้านนะครับต่อไปที่ 3 ลูกอัตราค่าน้ำผลตอบแทนนะครับไอซ์แลนด์ชนะจ่ายอยู่ที่ 0.66 และลิกเทนสไตน์ตอนนี้เป็นน้ำล้นนะครับจ่าย 1.17 ส่วนสูงต่ำโอเวอร์เดอร์นั้นเปิดมาที่ราคา 3 ลูกครึ่งครบ4ครับแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะครับไอซ์แลนด์ถ้าต่อ 3 ลูกเคยเจอครั้งเดียวยิงไม่ถึงนะครับเป็นการเปิดบ้านชนะอันดอร่านะครับ2-0 ส่วนทางด้านลิกเทนสไตน์นะครับถ้ารอง 3 ลูกเจอ5 นัดสุดผ่านใน 2 ครั้งสูงใน rate 3ลูกครึ่งครบ4นะครับไอซ์แลนด์ยังไม่เคยเจอราคานี้เลยนะครับส่วนลิกเทนสไตน์นะครับสูง 3 ลูกครึ่งครบ4นะครับเจอ5นัดสุดผ่านได้ 1 ครั้งครับมาตรฐานเจ้าบ้านไอซ์แลนด์อาจจะแผ่วลงแต่ก็ยังดีกว่าลิกเทนสไตน์นะครับกับสถิติแพ้แค่ 3 ตลอด 16 นัดในรอบคัดเลือกบ่งบอกได้หนึ่งในนั้นก็พลาดท่าต่อโปรตุเกสแค่0-1 ส่วนทีมเยือนไม่มีพัฒนาการใดๆครับเมื่อเจ๊งชัยติดต่อกันมา 20 แมตช์รวมทุกรายการแถมพ่ายเกมเยือนในรายการนี้ติดต่อกัน 5 นัดเสียไป 14 ยิงได้แค่ลูกเดียวนะครับนอกจากนั้นทีมเยือนก็แพ้ออกมาจากสังเวียนแห่งนี้ต่อเนื่องมา 2 นัดแบบยิงไม่ได้และโดนไปถึง 8 เลยนะครับดังนั้นถ้าว่าตามภาพรวมนะครับมุมลิกเทนสไตน์เจอล่อเป้ามีสูงครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เลือกเชียร์เลือกลงทุนครับขอต่อไปที่ไอซ์แลนด์นะครับใน rate 3 ลูกครับฟันธงไอซ์แลนด์ชนะลิกเทนสไตน์4-0 จัดไปครับและก่อนจะปิดคลิปกันในวันนี้นะครับเรามาสรุปกันอีกทีนึงครับคู่แรกนะครับรองอาเซอร์ไบจานลูกควบครึ่งคู่ที่ 2 ต่อเบลเยียมครึ่งลูกคู่ที่ 3 ต่อเนเธอร์แลนด์ครึ่งลูกคู่ที่ 4 รองบอสเนีย 1 ลูกคู่ที่ 5 ต่อสโลวาเกียปอปอและคู่ที่6นะครับต่อไอซ์แลนด์3ลูกครับและขอฝากขอย้ำกันอีกครั้งนะครับว่าทัศนะที่ให้ไปเป็นเพียงแค่การเอาข้อมูลเอาสถิติต่างๆมาพิจารณาความน่าจะเป็นหรือทิศทางของเกมเท่านั้นนะครับซึ่งไม่มีอะไรการันตีได้เลยว่าจะถูก 100% ครับดังนั้นถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนรับฟังแล้วรู้สึกว่าคู่นี้ตรงใจก็จัดหรือถ้าฟังแล้วรู้สึกว่าคู่นี้ขัดใจก็สวนได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลากันไปก่อนและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ